ครับพบกับชูลูกอีสานอีกเหมือนเดิมนะครับ อยู่กับ เวลา พักกินข้าวพอดีครับ ดูนะครับ โอ้ จะจอดกินข้าวแล้ว จบเลยครับคันนี้ ไป โอ้ สบายสบายครับ นี่ <laughs> โอ้ ไม่มีปัญหาครับจมแค่นี้ เจ้า เอส เค ศูนย์สี่ห้า จัดไป ฝุ่นเยอะมากครับพี่น้อง วันนี้ก็พักกินข้าวแล้วนะครับ เจ้า เอส เค ศูนย์สี่ห้า เหมือนกันครับ เจ้าวาเลนไทน์ ครับ นี่ก็พักกินข้าวก่อนนะครับ เมื่อกี้จมไปหนึ่งคัน ใกล้เต็มนะครับ ทางตรงนี้น่วมหมดเลย อุรุ นี่ก็ตักดินใส่ไว้หมดแล้วนะครับ รอ กินข้าวเที่ยงเสร็จ พักกินข้าวแล้ว อู้ ร้อนจะนาบ มาดูทีมงานทำอะไรนะ อู้ต้องมาขวารถเยอะครับวันนี้ ทีมงานนะน่า น่าจะได้ย้ายครับ เฮ้ย เฮ้ย
สวัสดีสวัสดีพี่คนดูร้อยเก้าสิบพันแล้วผมมามามาผมมาเลย
ไอ้กระกุกุกุกู
ช่วยถือครับพี่ช่วยถือ
โอ้จบมาจบมา
อร่อยครับวันนี้
บอกว่ากับข้าวตะเกียบมาให้แล้ว เอาตะกุนบัตร
ฮะ
เอาตะกุนบัตรเอาตะกุน
จุกรูนี่
โอ้คุณเนาะ
โอ้ฮอทดอกครับ
นี่ฮอทดอกนะ
ฮะ
รอไตรเนาะวะ
อะไรฮอทดอกเอง เออ
ไส้กรอก
ฮอทดอก
ไส้กรอกฮอทดอก
นี่ครับ
เอ้ยไม่ได้เนี่ยเนี่ย
อู้ร้อนนะ
โอ้นู่นนู่นนู่นไปหมดเลยเนาะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ฝ่ายเด็กแสบ
โอ้ มาตามแซวตามเราวะ
วันนี้
โอ้กินเมียนเตไปปลาแต่มาสองสามชาหน่อยเด้อ
กับข้าวเยอะแยะเลยเนาะ แต่น้อยได้กับข้าวเยอะนะวันนี้
น้อง
ผัดคะแนง ไข่ดาว
กลางไฟคนมีโบร
แล้ววันนี้เราจะย้ายไปตรงไหนอีก
ผมไม่รู้เหมือนกัน
นะ
ไหนคนไหนมีพี่สาวอ่ะ
ไอ้ทำไมพี่สาว
โอ้อร่อย
แต่แต่เห็น
ยังไม่ได้กินเลยพี่อร่อยแล้ว
อาจารย์ชู้คือจัดหนักจัดเต็มเถอะวะ
สวัสดีสองร้อยท่านนะผม
เนาะวันนี้ ไม่ดินก็มันจะรีบหมดไง
ไม่
หนูควายนนหนู
โอ้ โอ้
อัดลงไม่อัดกลองนี่นะช่วยกันตักข้าวช่วยกันช่วยตาตักข้าวที่มาตั้งนานตาเพิ่งลงมาให้ตาตักข้าวอยู่นี่นะ
โอ้ เออ เออ นิสัยไม่ดีเลย
ครับผมเข้าใจดีครับท่านเลือกผมเนี่ย
เอ็งพูดอะไร
ปาพรพี่ต้อมใจเย็นคราเฮ้ย
เอ็งจะพูดอะไรนะ
เฮ้ยไม่รู้เจ๊
พูดให้จบก่อน
ฉันเลือกคอยนะเฮ้ย คอยที่จี้ไม้กินทุกมือ
ไหนไหนคนไหนมีพี่สาว เนี่ยพี่สาวพี่พี่สาวได้เรียนไหม
เฮ้ย
พี่สาวเรียนป สามครับ
เอ็งนี่เรียนบ่ นี่เรียนแน่นอนเพื่อน
เฮ้ยไม่เข้าเรียนแล้วเองอ่ะ
อ๋อ พี่สาวเรียนป ห้าแล้วนะ โอ้ยไม่เป็นไรนัดติดสามวันครับ
ปห้าอะไรตัวเล็กเลย
นี่ครับวันนี้ก็ได้ไส้กรอกครับ
มากินข้าวก่อนรู้มา
กินข้าวกันเด้อพี่น้อง
เออไป
เอาฮอเลยเด้อ
ไม่ต้องไปเขียนป้ายไม่ต้องไปเขียนป้ายอยู่ข้างประตูโรงเรียนอีกนะพวกเองน่ะ แน่พี่ลองขับไปวะนี่มันเขียนป้ายอย่างนี้เลยสาวสามชาหน่อยเขียนกระดาษ
มา
ยื่นโชว์ขึ้นบนกำแพงอ่ะ
บอก
เป็นแถวอ่ะ
บอกให้อยู่ในสนามอ่ะการอยู่ในสนามคือบอลไปตรงเราจะเมย์
เฮ้ย
กดอะไรโอ้ยโน มันเลือเหรอ
ไป
แน่มันพากันเขียนกระดาษใส่กระดาษสมุดอ่ะมันเขียนใส่เลขพี่ขอสามชาหน่อยเออ
บอก เอฟซีเอฟ ซี
นู
โอ้
เอลาอ้วลงทุนอ่ะ
กินข้าว
โอ้โมเลยมืออุยตะเต้เต้
อู้อร่อยมากเลยดูอ่ะข้าว
โอ้ยส้มตำเป็นไงเนี่ยผมซื้อมาตั้งหากเลยนี่
กับข้าวอร่อยจริง
แค่ตำมะละกอเลยพี่
ส้มตำอ่ะ
ฮะอร่อยไหมส้มตำ
ไหนไหนไหนจานผมอยู่ไหน
น้องหวานป่าเราติด
สามจ้าสามจ้า เปรี้ยเปรี้ยอยู่หลังช็อตรถ เริ่มมา เรียบร้อย
ติดกดกันใส่นะอัดทงกดอ้อยมือตะลูดฮาเลยเหรอ ฮับเลียเบียกำแพงเงือบ
มันไม่กูไปไหน
มันผู้หญิงได้ป่ะ
ลูกโร
เนี่ยใจบัตร
แม่ลูกอ่ำพุงตึกมากนี่หนูครับ
อันนี้ใจบัตรยืน อันนี้มันชอบชอบเครียดเลย
เกียตี
เราเรื่องไงไงนะ
โอ้
ยกกระโยงมาไหนเยอะแยะเลย
มาทางของทัพครับ
ยอมแล้วยอมแล้ว
นี่ครับ เอฟ ซี มาเต็มเลยพี่น้อง
อะไรเหรอ
โอ้มาทางโรงเรียนเลยนี่ ฮะ ดูครับ โอ้
แม่คนนี้ครับแม่ครู
ครับไม่ครับโอ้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 ใจเย็นเด้อใจเย็น
เองพากันมาเลยกินข้าวกันยาวเองเนี่ย
นะครับ
ไปแล้วไปกินข้าวแล้วไปโรงเรียนแล้ว
เออ
ไปครับผมเดี๋ยวค่อยมาเล่นตอนเย็น
โอ้นักเรียนมาที่ไหนเยอะแยะ
ครับไป ไปแล้วไปเข้าเรียนกันไปเดี๋ยวครูว่าไปเดี๋ยวตอนเย็นค่อยมา ไปเดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาโยกไหม
นะครับกินข้าวเสร็จก็ทยอยออกครับ ไปไหน เพื่อนไม่ไปป่ะ อันนี้นะ
นี่
ไหนเก๋าคนนี้นะ
เออไปดู ไปดูขาก็รู้
โอ้
มันดกมันดก
ครับครับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ
บาย